รถอันห่านั่นว่า เจ้าประกาศอิหยังบุ ประกาศ อั่น งานลอยกระทง แล่นไปเมื่อกี้นี่ เปิดเพลงอยู่บึ้มบึ้มว่ามันรถหยังวะ ยินว่ารถ อั่น ลอยกระทงนะ เขาเจ้า เจ้า เจ้าจัดงานอยู่ อั่น ในเมืองนะ เมืองสว่าง เจ็ดกิโล จากข้อยไปสว่างเจ็ดกิโล แต่ข้อยบ่ไปบ่มีจักบาท สลึงเดียวก็บ่มี สตางค์แดงเดียวก็มี สงสัยมีงานหมอลำซิ่งแน่เลย สินค้าโอท็อปอันนี้แน่ ตลาดนัดมีตั่ว พอดีมันตรงกันกับ อั่น วันที่ห้าแน่ เอิ้น มื้อ มื้อนี้วันที่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า ลอยกระทงวันที่ห้า ตลาดนัด เดี๋ยวคนเต็มเลย เบิด อั่น อำเภอสว่าง เบิดตำบลสว่าง เจ้าแห่ไป เอิ้น เบิดนะ ลอยกระทงเลย แต่ข้อยบ่มีเงินดอก บ่ไป เหี่ยวอีกแล้วปีนี้ แต่แต่ถ้าพู้นล่ะปีหน้า บ่ปีหน้าก็ปีฮื้อนี่ล่ะบ่เหลือ แต่ไปแน่นอนเลย ปีนี้บ่ได้ไปเว้ย รถมันแล่นนะ แล่นแล่นผ่านไปทาง เป็นหยังก็ผ่านไปทาง หมอลำซิ่งบ่ จักวงอิหยังบ่รู้คือกันว่ะ ฟังบ่ทัน วันที่หนึ่งพฤศจิกา มีงานหมอลำซิ่งบ่ เห็น เห็นได้ยินว่าจั่งซี้ อยู่ไสก็มีเบิด ทุกอำเภอทุกจังหวัด เออ จั่งนั้น แต่ข้อยบ่ไปดอกวะ ข้อยย้าน หนาว วันที่ห้ามันสิหนาวแหล้ว ลมพัดวีวี คัน คันบ่หนาวก็คืออยู่ ก็พอเป็นตาไปอยู่นะ จักโมงแล้ววะ สี่โมง สิ สิห้าโมงแล้วตอนนี้ สิห้าโมงแล้ว จักหน่อยสิอาบน้ำนอนจักหน่อย ห้าโมงอาบน้ำนอนพู้นตั่ว ค่ำแล้วเว้ย มืดเข้ามืดเข้าแล้ว อาบน้ำนอนคือเก่า เสียงห่านจุดหนวกหู แต่มื้อคืนก็บึ้มบึ้มเบิดคืน เที่ยวจุดประทัดเลย เที่ยวเทศน์ เสียงจุดประทัดบึ้มบึ้มอยู่ หนวกหู เออ เสียงรถแล่น เดี๋ยวจักหน่อยไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำนอนเลย อาบน้ำแล้วนอนเลย หกโมง อีกชั่วโมงหนึ่ง ค่ำค่ำพู้นแหล้วตะเว็นตกดินอาบ มื้อวานก็ตะเว็นตกดิน มืดมืดแหน่ ยัง ยังบ่มืดดอกนะ ธรรมดา น้ำกำลังอุ่น น้ำเย็นดีนะ วันพู้นแหล้ว หกโมงมื้อวานอาบน้ำ อาบน้ำนอนเลย ก็บ่หนาวปานใด น้ำบ่ บ่เย็นปานใดนะ พออาบอยู่